พี่เซ็ตของหน่อยพี่เซ็ตของหน่อย
ความหวังดี
กระเป๋าแล้ว
โอ้มีเพนอยู่ยี่สิบสอง
เกาะเพนครับพี่เพนสี่เกาะสามครับหนึ่งหนึ่งแปด
ลาก่อนในทุกๆอย่าง ทุกวันที่ดี
เกาะอีกตัวนะเกาะ
มา
เกาะสาม
ตรงตรงฉี
ตู้ตู้หลังไปตู้ มีตัวนะ
พี่หินพี่หินเอาเอาไอ้นี่ไปก่อนได้ปะเอาเกาะไปก่อนได้ไหม พี่หินเอาเกาะไปก่อนได้ไหมกระเป๋าเก้าหกเก้าหกหนึ่งพี่ ได้ครับพี่ขอบมากครับ อันนี้ซิซี่เดี๋ยวผมรอผมเปิดกระชายก่อนนะพี่
เอาจริงสองมาเปียก
ทำสงครามเหรอ
พี่มึงไกกินข้าวสวัสดีครับพี่ ชาย
ครับสวัสดีครับน้องชายว่าไงเนี่ยสรุปว่าไงเนี่ย
ฮะ
สรุปว่าไงเนี่ย
อย่าลืมเช็คตัวบัคกันด้วยนะครับ
ครับ
สรุปว่าไงสรุปว่าไง
เดี๋ยวผมรอเคลียร์ก่อน รอเคลียร์ที่มันที่ผมที่ผมเคยโดนลุมก่อน ว่างละ
โอเค อีกทีนึงพี่
อีกนานเปล่าอีกนานเปล่า
ไอ้ตรงฟิว
มันไม่ตบวะ
นานหรอกพี่ไม่นานหรอก
ได้ยินได้ยินอยู่
แล้วตั้มว่าไงตั้มให้มาเปล่า
โอ้โหไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยแล้ว
ฮะ
ยังไม่ได้คุยกับแกเลย
สิบวิ
มีศาสตร์
เปียมึงทำลงเหรอวะน้องถ้ามึงจะทำคน
เดี๋ยวเรียกเราไปนึง
ถ้ามึงต้องไปกลับไปทำร้าย
ฮัลโหลพี่มีใครเซ็ต
ก็ย้ายไปทำรถไงปะล่ะ
ต่อได้ป่ะผมไปตอมา
ผมพาไปลงหรอก
ขอพี่โชคเลยไปขอพี่โชคพี่โชค
ชิว
ด่วนเลยครับ
ไปรีบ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 ไป รักมันทำร้ายเลยย้ายไปทำรถ
เออ
ๆแต่ถ้ารักมันทำรถอ่ะ ก็ไปทำรถดีกว่า
ทำรถ
ยี่สิบวิ
ไม่ไม่แล้ว
ยี่สิบวิ
รักรักกันนานๆนะเปียก
ไอ้เปียกจะเอาดูดิเปียกจะเอาแล้วเนี่ยดูดิ
ฟังนะ
ไม่ฟัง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 
ท้ายแล้วอ่ะ ต้องบอกว่าไม่เกินห้าวิอ่ะ
โลโลโคโคโครับมาโครับมา โครับโครับสี่
มามามาโฟกัสโฟกัสเขาเยอะเหมือนกันนะโฟกัสนะ
อย่าประมาทนะอย่าประมาทนะอย่าประมาทนะ
ไป
เฮ้ย
ไปไปไป
ไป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 อย่าประมาทนะอย่าประมาทนะสู้นะ
ชุบด้วยชุบด้วยเพื่อนชุบด้วยชุบด้วย
ไปล้มไปล้มไปล้ม สวย
ไปแล้วไปแล้ว
อย่าอย่าอย่าตีนะอย่าตีนะ
แล้วพอแล้วพี่ไม่ต้องยิงแล้ว
นั่นไงเพื่อนตายเลยใครใครตีเพื่อนอ่ะ
เอาครับกดกด back go home รับเงินรางวัลนะครับ
เอ้ยอ่าหาหาครึ่งหลอดที่ตึงที่สุดยุคนี้ครับหาครึ่งหลอดที่
go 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 go
หาครึ่งหลอดที่ตึงที่สุดพี่หมึกมึงไม่เคยเลยมึงมีเกาะมีอะไรตลอด
อ่า
แม่งเล่นปืนด้วยแต่กินเนี้ยไม่มีทางอ่ะเลือดมันจะลดอ่ะ
เล็กอยู่ไหนเล็ก
อ๋อครับนี่อะไรนี่ครับโนมา
อันนี้ผมครึ่งหลอดผมครึ่งหลอดนะผมครึ่งหลอดนะ
มาเลย
ครับครับหามัดครับ
ผมไม่มีเสียสักคน
เปียโนก่อน
ได้ได้
นั่งเปิดกระชางกูต่อก็ได้ไอ้เหี้ย
เป็นพี่หมึกมันจะต่อยหรือเปล่าวะมันอยู่ปะเนี่ย
เอามามากูเลือดเต็มก่อนเต็มนะ
โอ้โหแม่เดี๋ยวพี่เอาให้เลยหนึ่งหลอดอ่ะงั้นอ่ะหลอดหนึ่งเอาหายแน่ๆอ่ะโอ้โหเอา
เอาดิอ่ะอ่ะอ่ะถ้าถ้าหลอดเกาะกูหมดก็ อันนี้ก็ได้มามา
อ่ะโอเคเบอร์สองหมัดเบอร์โอ้ใครมันขัดวะ
ฮัลโหลครับแอนตาซินจ่ายผมหน่อยดิผมอยากลุกขึ้นน่ะ
โอ้ยแย่แรกว่ะตัดเอาวงไปก่อนตัดเลือดไปก่อนตัดเลือดไป
ตีมึงอย่ามึงอย่า
ตายเองไอ้เหี้ย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตายครับผมครับมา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 
นั่นกลัวแล้วมันต้องมีคนออก
เมื่อกี้เหมือนกูเห็นมีคนออก
ดอกรวมห้าทุ่มครึ่งไม่มีหรอ
เออห้าทุ่มครึ่งไม่มี
กูต้องไปฝึกปืนที่สี่คิงอ่ะ
ก็หอไฮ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 
กูอยากเล่นเทนนิ่งอ่ะมีใครอยาก
ขอบคุณมากเฟกขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ้านสีครับบ้านสีรวมนี่ครับบ้านสี
บ้านขุนครับบ้าน
บ้านสีรวมนี่ครับบ้านสีบ้านสีมาเร็วบ้านสี
บ้านเสบ้านเสบ้านเส
เอาง่ายกูว่ากูว่าเราควรมีที่รวมประจำไม่งั้นไม่งั้นมันจะแบบว่ามึงมึงจะไม่รู้ว่าจะต้องยืนตรงไหนกัน
หนึ่งสองสี่เก้าครับ
เราควรยืนตรงไหนกันวะทุกครั้ง
ก็ยืนตรงที่เรายืนไงพี่
ไม่จริงไม่ได้เลยก็กรุ๊ปก็กรุ๊ปกลุ่มมันไปเลยแล้วก็แยกไว้เหมือน
ใช่ได้กลุ่มกลุ่มบ้านใครบ้านมันเลยมึกเนี่ยเราจะรู้ว่าบ้านใครบ้านใครมันแยก
อ๋อไม่ต้องแถวใช่ไหมไม่ต้องอยู่แถวใช่ไหม
ไม่ต้องรอแถวอ่ะ
มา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 
เสือบ้านเสือ
บ้านหมึกบ้านหมึกบ้านหมึก
เอฟเฟกต์เฟกพี่บอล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 อยู่ไหนอ่ะ
ผมอีโก้
เฟกไปไหนอยู่นี่ไงอยู่หลังเนี่ย
เว้ยบ้าน
ไปไหน
แค่เนี้ย
อะไรเฟกไปไหนอ่ะ
ไม่เป็นไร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 บ้านบ้านบ้านเรา
เอา
เอา
รับโชค
ไปไหนอ่ะฮอต
เอ้ยบ้านบ้านเราบ้านเรามีใครรับโชคอ่ะไอฮอนไม่อยู่
ไอเฟก
ไอเบลหายไอเบล
ผมรู้ละเมื่อกี้มันมีคนบอกว่า
บ้านเสียครบไหม
ไม่ครบพี่
ไม่ส่งครบครับ
นี่ไงมันพิมพ์มาเอฟเฟกมันบอกแล้วกูโดน
พี่พี่มอก็เลยออก
เฟกเฟกเฟกคนละเฟก
หมีเมาใครกะ ไอ้เขียว
เออพี่เขียว
อ่ากะลีลา
I want to the bed
เขียวไอ้ก็ปล่อยไม่ได้เข้าแก๊ง
ที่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 มีเมาออกอ่ะมันมีคนบอกว่าไม่เช็คพี่เมื่อกี้แล้วก็เอลแกก็เลยออกไปเลย
Can I go to
ไม่ไม่ไอเบลหายไปไหนไอเบลนี่หายไปแก
ไม่เห็นมาตั้งแต่ตอนเล่นแล้วไม่ใช่เหรอป้าใช่ปะ
ไม่นี่มารอบที่แล้ว
มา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 อยู่รอบเนี้ย
ไม่รอบเนี้ยรอบเนี้ยรอบเนี้ยมันมาเปล่า
ลูกนี้ดิพี่ลูกนี้ดิ
ไม่มา
ลูกนี้ไม่มา
โอเคบ้านเราขาดไอเบล
เบลกับรีเฟก
ไอรีเฟกไอรีเฟกมาแต่กดออก
เสีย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 
เออบ้านเสือครบเนาะ
ไอ้บ้านเสื
เออขอโทษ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 
บ้านเสือครบนะครับ
อย่าขาดบ้างนะจริงๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรารักษามาตรฐานบ้านเราไว้
โอเคนี่ก็คือบ้าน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 พี่เบลหายส่วนรีเฟกกดออก
ไอพี่แต่วันไหนมึงจะเลิกฉีดยากับพี่สุนัขบ้านอีกเนาะ
ของ รีเฟกก็ปรับเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่
ของรีเฟกปรับ
เดี๋ยวพี่จ่ายเดี๋ยวพี่จ่ายให้มันก็ได้กระเป๋าละ
ฉีดเยอะเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเองก็รับ
ผมว่ามันมีคน
จ่ายจ่ายที่ต้องจ่ายที่หัวบ้านแล้วก็ให้
เสร็จยังพี่
หัวบ้านรวมให้พี่อีกทีเสร็จแล้วไปตัดไปเลย
ไอ
ไปแล้วพี่
กระเป๋าละ
พี่เห็นขาดใคร
กระเป๋าละเล็ก
หนึ่งสี่หกเก้าครับป้า
โอเค
คนเดียวปะ
ครับพี่
ฮัลโหล
ช่วยครั้งเดียวนะไอสัตว์
โอเคป้าขอบคุณแทนน้องด้วยครับป้า
พี่มาพี่ขอบคุณ
มิมี่มิมี่มิมี่เงินเงินค่าปรับนี่เราส่งเงินแก๊งหรือว่าอะไรอ่ะ
เงินค่าปรับส่งส่งที่หัวบ้านแล้ว
ส่งตั้ง
พร้อมเงินแก๊งเลย
อ๋อ
ที่ผมไปฟาร์มเห็ด
ไปทำอะไรนะ
ได้ข่าวชอบเพลง
ก็คือถ้าเกิดปรับวันนี้
ไปฟาร์มกระเป๋าดิ
รวมไว้พรุ่งนี้ใช่ปะ
ใช่ครับใช่เอ้ยพี่หมึกรู้ได้ไงอ่ะ
อ้าวก็เห็นอุ้มอยู่ไม่
หรือว่าส่งอย่างเดียว
อ๋อ
ฮัลโหลครับออกได้ยังครับ
เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บนึงขอคุยด้วยนิดนึงไอ airdrop ลูกเที่ยงกับลูกสี่โมงอ่ะใครสามารถมาได้มาให้หน่อยนะ คนน้อย
มาได้มาได้เดี๋ยวมา
ไม่ไม่จิ้มยินยินยินต้องทำรอบแล้วยินต้องจิ้มยินต้องจิ้ม
มันมันต้อง
ต้องถามเลย ต้องถามเลยว่าว่าใครจะมา
ใช่ช่วยเหมือนเดิมอ่ะ
วันนี้พี่ก็มาตอนเที่ยงก็